เราก็มาดูรายการเราก็มาเริ่มทำงานนะคะกับโปรแกรม Microsoft Word อันนี้ก็วิทยากรก็จะเตรียมรายการนะคะบรรณานุกรมที่สมมุติว่าเป็นงาน วิจัยหรือเป็นบทความที่กำลังเขียนอยู่ของตัวเองนะคะก็เป็นเรื่องไข้หวัดใหญ่ก็มีอยู่ ประมาณสองพารากราฟนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน เปลี่ยนรายการบรรณานุกรมครั้งแรกอะค่ะลืมขออภัยลืมบอกทุกท่านว่าครั้งแรกในการใช้งาน EndNote อะค่ะ EndNote อะเขาจะ default default อ่ารายการบรรณานุกรมของเขาอะค่ะไว้ที่สไตล์ annotate นะคะด้านนี้ค่ะ จะเป็นสไตล์ของ EndNote นะคะทั้งหมดที่ที่เขามีให้เราใช้บริการอยู่นะคะก็คือเป็นสไตล์หลักๆนะคะที่อาจจะอาจจะไม่ใช่ถูกเป๊ะแต่ว่าเป็นสไตล์กลางๆที่เราสามารถที่จะปรับมาใช้งานได้นะคะก็คือครั้งแรกเปิดมาถ้าไม่เคยใช้งานไม่เคยเจอกันเลยเนี่ย เขาจะเป็นสไตล์ annotate นะคะเขาก็จะสไตล์ annotate ก็จะ มีความยาวนิดนึงนะคะ ทีนี้การที่จะ ใช้งานกับ EndNote นะคะเราก็อันดับแรกนะคะเราก็ต้องมีไฟล์ตั้งต้นใช่ไหมคะ การ import ไฟล์นะคะการ import reference นะคะไปยัง Microsoft Word นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะเอาง่ายๆเลยมีสองวิธีนะคะวิธีแรกก็คือตั้งต้นที่ Microsoft Word นะคะแล้วก็ไปใช้คำสั่งบน EndNote นะคะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือตั้งต้นที่ EndNote นะคะแล้วก็กลับมาใช้คำสั่งที่ Microsoft Word นะคะ วิธีแรกของเรานะคะก็คือเราจะมาตั้งต้นกันที่โปรแกรม Microsoft Word นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่ EndNote นะคะ การตั้งต้นที่ Word เนี่ยค่ะก็คือเราก็มาดูว่า ข้อมูลตรงไหนนะคะมาที่ Word ก่อนอ่าแล้วก็เลือก EndNote เลือกไว้ให้อุ่นใจนะคะเอาไว้ที่ Annotate ก่อนเหมือนเดิมก่อนทีนี้ค่ะมาที่ Word นะคะเราก็มาดูว่า ตรงไหนที่ เราคิดว่าเราจะนำรายการบรรณานุกรมอะค่ะมาใส่นะคะอย่างเช่นรายการนี้นะคะอันแรกวิทยากรบอกว่าจะใส่ตรงช่องนี้แหละตรงคำว่าร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ในเด็กทั่วโลกตรงนี้นะคะก็เอา cursor ไปวางไว้ที่หลังข้อความที่เราต้องการที่จะอ้างอิง นะคะวางแล้วใช่ไหมคะก็กลับมาที่นะคะเราก็ไปเลือกเนี่ยค่ะเราก็เลือกตรงนี้นะคะเอา cursor ไปวางนะคะหลังจากนั้นกลับมาที่โปรแกรม EndNote ค่ะเรามาดูว่า รายการบรรณานุกรมอันไหนนะคะที่เราคิดว่าเราต้องการจะเอาไปใส่ตรงท้ายข้อความตรงนี้นะคะ ก็เลือกมาสักสามอันนะคะก็เลือกวิธีเลือก EndNote นะคะถ้าเลือกต้องการเลือกมากกว่าหนึ่งอะค่ะถ้าเลือกรายการติดกันก็ให้กดชิปค้างไว้นะคะแล้วก็เลือกนะคะหรือว่าถ้าต้องการที่จะเลือกข้ามนะคะก็เลือกรายการแรกแล้วก็กดปุ่ม Control ค้างไว้นะคะอ่าสมมุติว่าเลือกได้แล้วนะคะสามรายการที่จะเอาเพิ่มเข้าไปใน EndNote เอ้ยใน Word นะคะท่านจะเห็นนะคะที่แถบเครื่องมือค่ะที่เรียนไปตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่การเอาเข้า PubMed แล้วว่าเครื่องหมายอัญประกาศเครื่องหมายคำพูดเนี่ยค่ะเหมือนกับเขาเป็นสัญลักษณ์สากลของโปรแกรม EndNote นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะพอเราลองมาดูซิ ที่หน้าโปรแกรม EndNote นะคะตรงเครื่องหมายอัญประกาศนะคะเขาพอเราเอาเมาส์ไปแตะมันก็กลายมันก็คือปุ่มคำสั่ง insert citation นะคะก็คือแทรกเพิ่มรายการบรรณานุกรมตรงที่เราเอา cursor ไปวางก่อนหน้านี้นะคะเราเลือกแล้วเราก็กดที่คำสั่ง insert citation ก็จะวิ่งกลับมาที่ Word นะคะแล้วแล้วก็มีการเพิ่มรายการบรรณานุกรมให้เราเรียบร้อยนะคะ ทีนี้รายการบรรณานุกรมของเราใช้ครั้งแรกเขาเป็น annotate ใช่ไหมคะแต่ว่าเราในสไตล์ทางการแพทย์ที่เราใช้กันเนี่ยจะเป็นสไตล์ Vancouver เราก็ มาเปลี่ยน นะคะให้เป็น Vancouver เขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนสไตล์ของ reference นะคะได้ เพียงคลิกเดียวนะคะก็จากที่ อ้างอิงอะไรยาวเหยียดนะคะก็จะเหลือแค่เป็นการอ้างอิงแบบ Vancouver นะคะก็คือมีลำดับ หนึ่งถึงสาม นะคะและด้านล่างด้านล่างสุดเนี่ย ก็จะเป็นอ่า list รายการบรรณานุกรมนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มที่ Word แล้วไปจบที่ EndNote กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สมมุติว่าอ้าวลืมอ้างตรงนี้แล้วแต่ว่าด้านบนก็จำเป็นที่จะต้องมีอ้างอิงอยู่เหมือนกันนะคะเราก็ เอา cursor นะคะเราต้องการที่จะเอาอ้างอิงตรงเกิดขึ้นบ่อยในมนุษย์นะคะก็ เอา cursor ไปวางที่หลังคำนี้นะคะแล้วก็กลับไปที่ EndNote นะคะกลับไปที่ EndNote ลองเลือกรายการมาอีกสักสองรายการนะคะแล้วสองรายการนะคะก็มาใช้คำสั่งด้านบนนะคะ ก็คือคำสั่ง insert citation ทีนี้ค่ะจากเดิมที่ตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะพอมีคนมาแทรกเป็นหนึ่งกับสองใช่ไหมคะแล้วอันข้างบนเนี่ยมีการข้างล่างเนี่ยมีการเลือกซ้ำกันมันก็เลยกลายเป็นหนึ่ง สาม สี่นะคะก็คือเขาก็จะ running number อัตโนมัติให้เราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องคือเราไม่ต้องไปนั่งทำแบบแมนนวลหรือว่าไปขยับให้เขานะคะ EndNote เนี่ยเขาจะจัดการขยับรายการทั้งหมดให้เรานะคะโทษค่ะลืมแชร์ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นรายการที่หนึ่ง สองนะคะแล้วก็ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมีการอ้าง หนึ่ง สาม สี่ นะคะ ก็คือ หนึ่ง อ้างไปข้างบนแล้ว เขาก็จำได้นะคะ เขาก็จะลาจาก สอง สาม ตรงนี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็น สาม สี่ ก็คือ EndNote เนี่ยเขาก็จะรันให้อัตโนมัตินะคะ ทีนี้ สอง นะคะ ที่บอกว่าคราวนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเริ่ม การใส่บรรณานุกรมนะคะ จากโปรแกรม EndNote นะคะ แล้วไปจบไปใช้ปุ่มคำสั่งที่โปรแกรม Microsoft Word ค่ะ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน เราก็มาเลือกนะคะ อีกสัก ห้า อันก็ได้ค่ะ ห้า อันนะคะ เลือกแล้วได้ ห้า อันแล้วนะคะ เรากลับไปที่โปรแกรม Microsoft Word ของเราค่ะ ในงานเขียนของเรานะคะ เรามาที่แถบเครื่องแถบคำสั่ง EndNote เอ็กซ์ เก้า ด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือสุดของจะมีคำสั่ง insert citation และมีเครื่องหมาย drop down อยู่นะคะ ให้ทุกท่านคลิก drop down ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง insert selected citation นะคะ ก็คือให้ EndNote เนี่ยไปเลือกไปเอารายการที่เราเลือกมาเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะรันมาให้หมายเลข ห้า ถึงหมายเลข เก้า นะคะ ทีนี้ไอ้ปุ่ม insert citation ตรงนี้ค่ะ ถ้าบางท่านที่ ที่มีความแบบคล่องมากๆอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะ เลือกรายการบรรณานุกรมเนี่ยของ EndNote นะคะผ่านโปรแกรม Microsoft Word ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือคลิกตรงคำสั่ง insert citation นะคะ แล้วก็เลือก insert citation ตรงนี้นะคะ คือเวลาเขามามาทีแรกอะค่ะ เขาจะมาแบบหน้าเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ทีนี้ถ้าหลายๆคนนะคะ ที่เขามีความคล่องแคล่วอะค่ะ เขาก็จะจำก็อาจจะใช้แบบใช้ทริคจำว่าแบบปีพิมพ์ที่ปีพิมพ์ของเอกสารที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น มันเป็นปี สองพันสิบหก เราขี้เกียจกลับไปที่ EndNote แล้วเราอยากทำงาน เดียวอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะจำปีพิมพ์ได้ เราก็มาเลือก อ่ะ อันนี้ สองพันสิบหก เราก็มา insert เนี่ยค่ะ ต้องกลับไปที่ EndNote ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นวิทยากรนะคะ ก็จะใช้คลิกคลิกบ้านๆของตัวเองก็คือมั่นใจว่าทุกๆคำในในในรายการบรรณาตัว A แน่ๆนะคะ ก็พิมพ์ตัว A ไปค่ะ ทีนี้พอพิมพ์ตัว A ไปเขาก็จะปรากฏทุกรายการบรรณานุกรมที่อยู่ใน EndNote เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยเลือก ก็คืออันนี้ไม่กลับไปจาก Word และไม่กลับไปที่ Word แล้วนะคะ ก็คือเลือกแล้วก็เอา cursor ไปวางตรงที่ที่เราคิดว่าเราต้องการที่จะใส่นะคะ แล้วก็มาเลือกใช้คำสั่ง insert citation ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราคิดว่าเราต้องการเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ insert ก็จะได้ เหมือนกันนะคะ